I want 짜장면 ตอนนี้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  I want 짜장면 อันนี้อะไร
งึกงึกงึกงักมันเป็น
อืม
อย่างนี้ งึกงึกงึกงักมันเป็น งึกงึกงักงักงัก มันได้แค่ตอนไลฟ์นี่แหละ นอกไลฟ์ทำไม่ได้อืม
มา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 
อ๋อ
มามามา I want 짜장면 ตอนนี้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  I want 짜장면 อันนี้อะไร
งึกงึกงึกงักมันเป็น
อืม
อย่างนี้ งึกงึกงึกงักมันเป็น งึกงึกงักงักงัก มันได้แค่ตอนไลฟ์นี่แหละ นอกไลฟ์ทำไม่ได้